หางหมูอบกรอบ กรอบๆ เลยเด้อครับเด้อ พู้นน่ะ อุ้ย กับอิหยังแม่ ไก่น้อยบ่ฮะ ไก่น้อย
บ่แล้ว
<laughs> นกกระทาพี่น้องพู้นน่ะ เบิ่ง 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 ท้องไข่ป่องอยู่พี่น้อง กับตำซั่ว โอ้ย ตำซั่ว
มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน ตำซั่ว เอ้า <laughs> หลงบ่แม่นทางเว้ยพี่ ตำซั่ว
กินเลย
แก้ง่วงเบิ่งมื้อนี้พี่น้อง
แดดร่มลมตก แดดอ่อนๆ พี่น้อง เนาะ บีเลย โอ้ เซากรอบเลย มาทงตนหลาย เอาแม่ เออ
สุดยอดคือใบอ่อนเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาแซ่บๆ นำกันเด้อ
หมู โอ้ย อันนี้ก็เป็นแนวนี้ อันนี้ เอาละบ่นี่ นี่ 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 มาพี่น้องมา กรอบๆ เลยเด้อบัดนี้
ตำซั่วมาคักแท้เว้ย บ่ได้กินเถิงเด็ดเนาะ
คักแล้ว ข้าวปุ้น
เออ กินยำได้บ่เนาะ
ขาดบ่ล่ะข้าวปุ้น
กรอบอยู่บ่เนาะ กรอบอยู่บ่เนาะ โอ้ กินบ่ได้ก็บ่กินได้เนาะ
แซ่บนะ ยำได้บ่ หมูกรอบ ข้าวปุ้นขาดบ่ได้บ่
มันสิขาดอยู่นะ เส้นน้อยซื่อ
หม่องแซ่บมันอยู่หนังพี่น้อง หมูกรอบ โอ้ย ข้าวปุ้น เส้นน้อยๆ เอา บ่ได้กินโดนละ
ยำขากะปู
เป็นจั่งใดแกน้อย แซ่บอยู่บ่
แซ่บอยู่
แกน้อย ลุยมันลุยเลย นัวดีเนาะ ใส่ปู แกน้อยเพิ่นว่านกกระทา
แล้วสิบ่เอามือลง บ่หม่อมมือ
อากาศดีแฮงพี่น้อง นี่แหละบรรยากาศบ้านเฮา มันก็เป็นกันเนาะ ฮ้อนฮ้อน ยามมื้อเช้า หนาวแต่ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง
ตำซั่วอาหารหลัก เอ้า
นี่เนื้อมัน ตำใส่หน่อไม้ด้วยเนาะ สะตอ สมเข้าไปเบิดเลย ลืมผักเลย ผักบุ้งเก็บเอาอยู่หน้าเนาะ ข้างหลัง งามงาม ปุ้นเส้นหน่อยเนาะ รอบนี้เส้นหน่อยพี่น้อง บ่ เส้นบ่ยาว บ่ใหญ่ปานใด มันก็เลย เนี่ยมันคือขาด มันบ่ได้ขาดครับ ได้บ่ถนัดบ่ หมูนี่ บ่ได้กินดนแล้วครับ หางหมู รอบนี้ฟ้าวหลาย มันกรอบบ่เต็มที่ปานใดวะ เนาะ
มันสิบ่ฮอดปากที่มันเหี่ยก่อน
ตักเอา แซ่บของแท้พี่น้อง สุดยอดเลย เมนูนี่ มันยายบ่กินบ่เนี่ย ฮะ ยายบ่มักปานใดบ่หมูกรอบบ่ เอาเนื้อบ่ ยายเอาเนื้อบ่ กินแต่ไก่บ่ ให้ผมกินได้ซั่นนะ
ใส่ กินโลด
เดี๋ยวหามาทำมุมก่อน พี่น้อง ลุยเลย เฮ้ย เส้นข้าวปุ้นบ่ปานใดเนาะ เส้นข้าวปุ้นมันหน่อยพี่น้อง
เดี๋ยวก่อน บ่ถนัดปานใดหมู
เส้นข้าวปุ้นมันหน่อย ผมมันขาด หยิบบ่ค่อยได้ โอ้ ครับพี่น้อง